City Hatchback สีเทา Meteoroid คันนี้ ส่งตรงถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวถึงประสานงานในเรื่องของรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนใจที่ออมสินจะจัดมาให้นะคะ
นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ออมสินได้รับมอบหมายมานะ จากคุณลูกค้าออมสินอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ขอให้ขยับรถช่วงแปดโมงเก้านาที วันนี้ก็เลยจะเป็นงานเช้านิดนึงนะ วันนี้ แดดสดใสมากนะคะ แล้วก็มีการตั้งทิศตั้งอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ออมสินอยู่ในรถละเตรียมเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวออมสินจะไปขยับรถให้ลูกค้าตามฤกษ์ที่ลูกค้าแจ้งไว้นะคะ ก็คือแปดโมงเก้านาทีนะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งทิศด้วยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งมาแล้วนะคะ
ว่าได้เลิกออกรถมาก็
วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะ แล้วก็เวลาแปดโมงเก้านาทีนะคะ ให้หันหัวรถ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วขยับรถเอาฤกษ์ให้หนูนิดหน่อยค่ะ จัดไปค่ะ คุณลูกค้าไปเลย ก่อนอื่นต้อง ดูเข็มทิศนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้รถหันไปทางทิศใต้ ดังนั้นถ้าเกิดตะวันออกเฉียงใต้ก็ เอียงไปทาง ทางนี้ เอียงไปทางนี้นิดนึงก็น่าจะพอได้อยู่นะคะสำหรับตะวันออกเฉียงใต้นะ อ่ะเมื่อกี้ก็คือตั้งทิศละประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันก็ ดังนั้นถ้าเกิด ออกเฉียงใต้ก็เอียงไปนี้นิดนึงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวสินขออนุญาตไป ตั้งมุมรถให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ ไหว้แม่ย่านางพร้อมกันก่อน อ่าตะวันออกเฉียงใต้นะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ แปดโมงหกนาทีแล้วนะคะแปดโมงหกนาทีตรงนี้ก็เดี๋ยวสินจะทำการ ไหว้แม่ย่านางให้ลูกค้าเลยนะคะ โอเคเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับการไหว้แม่ย่านางนะดังนั้นเดี๋ยวทำการ อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของคุณลูกค้านะคะไหว้แม่ย่านางพร้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนในการขยับรถเอาฤกษ์ดีให้กับคุณลูกค้า ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ข้าพเจ้าขอถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองนี้แด่แม่ย่านางขอแม่ย่านางได้โปรดคุ้มครองรถคันนี้ Honda City Hatchback คันนี้ให้เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพอย่าได้มีภยันตรายใดๆเกิดขึ้นกับรถคันนี้ไม่ว่าเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยมีแม่ย่านางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรถคันนี้และผู้ขับรถคันนี้และทุกคนที่นั่งอยู่ในรถคันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความสวัสดีตลอดการเดินทางไม่ว่าไปที่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปลอดภัยในจากอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญขอให้คนขับรถ ท่านนี้นะคะ เจ้าของรถท่านนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานในชีวิตก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุโอเค ได้เวลาดีแล้วค่ะแปดโมงเก้านาทีแล้วโอเคตอนนี้นะคะแปดโมงเก้านาทีแล้วไปเดี๋ยวเราไปขยับรถเอาฤกษ์ให้คุณลูกค้ากันค่ะขยับรถเอาฤกษ์ดีกันนะ โอเคสาธุค่ะ เรียบร้อยแปดโมงเก้านาทีแล้วไปเลยค่ะ โอเคขยับประมาณนี้นะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ